อ่ะ โอเคครับ วันนี้เราก็จะมาแจกโค้ดเกม Dynasty Hero นะครับจำนวน ยี่สิบ โค้ด ใครที่ไม่อยากเสียเวลานะครับ ดูที่ใต้คลิปเลยแล้วกัน ว่ามีโค้ดอะไรบ้าง วันนี้เป็นวันที่ สิบหก นะครับ สิบหก เดือน
พ่อของข้าเตียวหุยรักข้าที่สุดเลย
กรกฎาคม นะ ตอนนี้ผมมีทองอยู่ หนึ่งร้อย ทอง นะครับ ก็คือว่าไม่สามารถที่จะสุ่มอะไรได้นะ ก็ต้องขาดอีก สองพันแปดร้อย ตำลึง วิธีเติมโค้ดให้ไปที่โปรไฟล์ของเรานะครับ
ความวุ่นวายทุกอย่างต้องจบลงที่ข้า
แล้วก็เลือกที่รหัสของขวัญ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มใส่โค้ดกันเลย เริ่มจากโค้ดแรกนะครับ โค้ดไหนใช้ได้ผมจะเขียนที่ใต้คลิป โค้ดไหนใช้ไม่ได้ผมจะไม่เขียน เพราะฉะนั้นใครที่อยากได้โค้ดอย่างเดียวเนี่ยดูที่ใต้คลิปเอาแล้วกันนะ จัดไป
ฮึ
อันนี้โค้ดแรก
ข้าเก่งกว่าเตียวซีนะ
ห้าร้อยทองนะครับ โค้ดแรกผ่านนะครับ โค้ดที่สอง หนึ่งร้อยทองนะครับ ผ่านนะ โอ้ โค้ดที่สามครับ โค้ดมันเยอะ ห้าสิบทอง โอ้ โค้ดที่สี่ครับ
ความวุ่นวายทุกอย่างต้องจบลงที่ข้า
ห้าร้อยนะ โค้ดที่สี่ห้าร้อยนะ มีชาร์จรับคนเก่งด้วยอีกหนึ่งอัน อันนี้ไม่ผ่านนะ ไม่ผ่าน ผมจะเขียนไว้ว่ามันไม่ผ่าน ก็คือว่ามันหมดอายุ มันไม่ใช่ไม่ผ่าน มันบอกว่ามันหมดอายุเนี่ย แพ็กเกจหมดอายุนะครับ ผมก็จะขีดไว้ว่ามันหมดอายุไปแล้ว
นายท่านมุ่งหน้าไปสนามรบกันเถอะ
อ่า หมดอายุแล้ว อ่า เดี๋ยวขีดไว้ก่อน มันเคยใช้ได้นะก่อนหน้านี้ ตอนนี้มันหมดอายุไปแล้ว หมดอายุไปแล้ว โอ้โห หมดอายุหมดเลย โอ้โหหมดอายุหมดเลย
ความวุ่นวายทุกอย่างต้องจบลงที่ข้า
หมดอายุได้ไงวะ หมดอายุแล้วนะ โอ้ อันนี้หมดอายุหมดเลยว่ะ โอเค ผมจะเอาแต่อันที่มันใช้ได้แล้วกัน อ่า อันนี้ได้หนึ่งร้อยทองนะครับ นี่ได้อยู่หนึ่งร้อยทอง อันนี้ได้สองร้อยโอเค ผ่าน อันนี้ได้อะไรมาก็ไม่รู้ ได้ยาทะลวง
อาจารย์ของข้าคือซัวโต
ได้ยาทะลวง ใช้ได้อยู่ อันนี้สามร้อยครับ สามร้อยทอง สองร้อยทองนะครับ โอ้ ได้ ได้ยัน ได้อะไรมานะ
ข้าเก่งกว่าเตียวซีนะ
อันนี้ได้อยู่ได้อยู่ ของ ของดีนะ เป็นพวกอุปกรณ์ หนึ่งร้อยทองครับ อะไรเนี่ย ป้าย refresh แล้วก็หินนิดหน่อยของขี้กาก อันนี้ก็ของขี้กากครับผมนะ โค้ดเล็กๆน้อยๆ ใช้ไป พอได้ยาไส้ อ่า หนึ่งร้อยทองครับ หนึ่งร้อยทอง ของขี้กากครับนะ ก็ใช้ใช้ไป ของฟรี เออ หนึ่งร้อยทองครับ อ๋อ รวมๆแล้วคือโค้ดที่ใช้ได้มีจำนวน สิบหก โค้ด นะครับ สิบหก โค้ดที่ใช้ได้ในปัจจุบัน รวมๆแล้วเนี่ย เราได้ทองมาประมาณ สองพันสามร้อย ทอง นะครับ แล้วก็ได้ได้ป้ายสุ่มไอ้นี่มาด้วยนะ เออ โอ้ถือว่าสุด
นักรบในตำนานทุกคน
สุดยอดเลยนะ ได้ป้ายสุ่มมาส่วนพวกไอเทมเนี่ย
อาณัติข้า
เนี่ยครับ ได้มาเพียบเลย อันนี้คือไอเทมที่มันได้มาจาก เอ่อ สุ่มนะ อืม โอ้สุดยอดเลยวะ ก็ ที่เหลือก็ไปเก็บเก็บเอาเพิ่มแล้วกันเพราะว่าอันนี้อันนี้ถือว่า อันนี้ผมเพิ่งเล่นไปนิดเดียวเองนะคือเวลห้าทองก็ยังไม่ได้เก็บอะไรเลย นะครับอันนี้เราสามารถเก็บเก็บอะไรได้ต่ออีกเยอะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยด่านแรกเนี่ยยังไม่ได้ผ่านเลยนะ ใครที่แบบว่า อยากจะเอาทองเพิ่มเติมก็เคลียร์พวกด่านกบฏผ้าเหลืองพวกอะไรลุยกันต่อไปนะครับ ประมาณนี้แหละ นะโค้ดที่ใช้ได้มีสิบหกโค้ด อ่ะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะครับถ้างั้น <laughs> คัดแยกมาแล้วคือจริงๆอ่ะผมทำคลิปนี้มาเพื่อเอาไว้ดูเองด้วยแหละ นะคัดเลือกโค้ดที่มันใช้ได้ <coughs> เดี๋ยวขอหาโค้ดเพิ่มเติมแป๊บหนึ่งนะมันมี
สักวันหนึ่งข้าจะต้องเก่งกว่ากวนอูพ่อของข้าให้ได้
มันมีโค้ดอะไรที่แบบว่าผมผมยังไม่ ผมยังไม่เติมเลยบ่แป๊บแป๊บหนึ่งผมขอเช็คไว้ก่อนแป๊บหนึ่ง มันอาจจะมีโค้ดที่ผมยังไม่ได้เติมนะ สักครู่ อันนี้อันนี้อันนี้ผมเติมไปยัง โอ้ยอันนี้ยังไม่เติมสามร้อย อ่ามีอีกมีอีกมีอีก แป๊บหนึ่งนะ อันนี้อันนี้อันนี้ยังอันนี้ยัง อันนี้หมดอายุโอเคเข้าใจอยู่ ไอ้ ที เค หกหก นี่ใส่ไปยัง อ๋อ ที เค หก ได้นะได้อีกอันหนึ่งนะ โอ้สวยเลยว่ะ
นักรบในตำนานทุกคนอยู่ใต้อานัตข้า
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับยังไม่หมดเพียงเท่านี้ ผมจดไว้ไหนวะเนี่ย
อาจารย์ของข้าคือฮัวโต
ที เค สามสามสาม อ่าได้อีกหนึ่งร้อยทองโอเคครับผมก็น่าจะครบแล้ว อู้ ได้มา สองพันแปดร้อยห้าสิบ อ่ะเดี๋ยวสุ่มเลย เดี๋ยวสุ่มให้ดูเลย นะครับผม สองพันแปดร้อยห้าสิบ ทอง เรามาสุ่มกันเลยดีกว่านะ เอ่อเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะจัดไป ซัดเปี้ยงครับซัดเปี้ยงซัดเปี้ยง นี่ โอ้คุณพลส้มสองตัว คุณพลส้มสองตัวนะอย่างได้นะ ให้ยาให้ยา เปิดมาตัวแรกเป็นอะไร กุยแก ได้กุยแกนะได้กุยแกนะครับ เปิดมาอีกตัวหนึ่งได้อะไร
ความงามของข้าอาจบดบังแสงแห่งดวงจันทร์
เตียวเซียน เฮ้ย นี่มันระดับวีรบุรุษเตียวเซียน ไอ้ยา โอ้โหกองทัพผม มันจะจะโหดเกินไปแล้ว เปียงได้ตัวกากครับ เฮ้ยโอ้โห
นักรบในตำนานทุกคนอยู่ใต้อานัตข้า
นี่แบบ โอ้กูเล่นไอดีนี้เลยดีไหมเนี่ย คือแบบได้ขนาดนี้มันไม่ใช่แล้ว
พ่อของข้าหัวหุยรักข้าที่สุดเลย
มันเกินไป มันเกินไปแล้วเอากุยแกมา
เลียวตังจะ
นายท่านมุ่งหน้าไปสนามรบกันเถอะ
เอาเตียวเซียนมา
ความงามของข้าอาจจะ
โอ้ดูดิ
เลียวตังจะตกเป็น
เจ้าชอบท่าน
พลังลบเป็นหมื่นนะครับนะตัวหลักพลังลบสองพันไอ้พวกนี้เป็น
ความว่องไว
เจ้าชอบท่าน
หมื่นน่ะพลังลบอ่ะ
นักรบในตำนานทุกคนอยู่ใต้อานัตข้า
เกินไปเกินไป ไหนไหนลอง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 ดิ ลองเอาไปตีนะครับ เป็นยังไง ผมว่ามันฟาดโป๊ะเดียวแตกแน่เลย โอ้โหดู โหดมาก ตัวหลักนี่กลายเป็นขี้ไก่ไปเลย โอ้โหเอานกไปจิก นี่คือแบบว่ายังยังไม่ได้ปล่อย skill นะ
พิภพสยบเมือง
โอ้โหโหดมาก
ทวนยามดาบคม
โหดร้าย
ทวนระบำ
เออพอได้โชว์ผมยังไม่เห็น skill กุยแกเลยนะ สุดยอดสุดยอด อ๋อได้ฮีโร่แบบนี้มารู้สึกดีไหม เออเข้าท่าวะ
นายท่าน พวกเราไปเปิดใช้สมุดขุนพลเถอะ
อะไรกัน เปิดใช้ เปิดใช้สมุดขุนพลนะทำให้แบบโหดขึ้นนะ อ่าประมาณนี้ อู้เพิ่มขึ้นนิดหน่อยนิดหน่อย มันขึ้นอยู่กับการอัปเกรด ต่างๆด้วยตัวละครถึงจะโหดขึ้น ไอ้พวกที่เพิ่มมามันเป็นเปอร์เซ็นต์มันเพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์ นี่ถือว่าแบบเริ่มเริ่มต้นเล่นได้เลยเนี่ย ถ้าเกิดว่ามีมี คือแบบเปิดมาแล้วมีสองตัวคือแนะนำนะถ้าเกิดว่าใครที่เปิดไม่ได้สองตัวนะ คือดูอย่างผมเนี่ยคือผมผมได้ สองพันแปดร้อย ทองผมเปิดได้สองตัวใช่ไหม คือใครที่เอาโค้ดนี้ไปใช้แล้วเปิดไม่ได้สองตัว สร้าง ไอ ดี ใหม่ นะครับสร้าง ไอ ดี ใหม่เลย ใครที่แบบว่าเอาโค้ดผมไปใช้แล้วมันเปิดเปิดขุนพลส้มสองตัวไม่ได้คือสร้าง ไอ ดี ใหม่ จนกว่าจะได้ จนกว่าจะได้ ไอ ดี ที่มันสามารถที่จะมีตัวละครส้มสองตัวแล้วเราค่อยเล่น นั่นจะ ถือว่าเขาเรียกว่าอะไรวะ ต้นทุนต่างกันนะครับผมอ่า ถ้าเราอยากที่จะมีต้นทุนมากกว่าคนอื่นเราต้องเปิดได้ฮีโร่สีส้มสองตัวครับเป็น เป็นอันดับแรกนะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราผ่านผ่านฉาก เราผ่านฉากประมาณสามด่านเนี่ยมันมันก็จะให้ให้ทองอีกห้าร้อย แล้วเราถ้าถ้าเราผ่านด่านไปอีกมันจะให้ตัวละครสีส้มฟรีอีกหนึ่งตัว กองทัพเรามีตัวละครสีส้มได้ห้าตัวคือถ้าเราได้มาสองตัวเราจะขาดอีกแค่สามตัวนะครับ เออซึ่งโค้ดเนี่ยผมบอกเลยว่าโค้ดเนี่ยมันมันให้มาเยอะจริงๆแถมพวกโบนัสอะไรเนี่ย เนี่ยพวกโบนัสเนี่ยมันมันมันก็มีอีกนะ มันมีอีกเยอะเลย โอ้งานเลี้ยง กินอาหารฟื้นกำลังได้ ไอ้พวกงานเลี้ยงเนี่ยมันมันเสียอย่างหนึ่งคือมันกดกดไอ้นี่ไม่ได้อะกดแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรวะ กดย้อนหลังอ่ะกดรับย้อนหลังคือบางเกมมันจะมีใช้ทองในการกดรับย้อนหลังนะแต่เกมนี้ไม่มีเราต้องมาเช็คตามเวลาจริงๆนะครับ ต้องมาเช็คตามเวลาให้ทันอะไรเงี้ย แล้วก็ในกิจกรรมเนี่ยจะมีแบบว่าจะมีของทองลดราคาด้วยทองนี่สำคัญผมบอกเลย ทองนี่เป็นอะไรที่สำคัญมาก เนี่ยเห็นไหม login ก็แจกอีกสามร้อยเนี่ยผมนี่ผมยังไม่รับเลยเนี่ยนะถ้าผมรับเนี่ยผมผมมีเยอะเลยเนี่ยผมยังไม่รับ นี่โอ้ทองนะอันนี้ผมผมมาเล่นวันที่สามอันนี้อันนี้มันผมมาเล่นเซิร์ฟเก่าๆนะเพราะว่าที่มาเล่นเซิร์ฟเก่าๆเพราะว่าไอ้เซิร์ฟใหม่ผมสมัครตัวไว้แล้วไง ไอดีเนี่ยมันก็เลยแบบ เออเนี่ยถ้าเราได้ทองมาเยอะเนี่ยเราแนะนำนะไอ้ชุดเซตสีฟ้าเนี่ยซื้อเลยนะ ราคาสี่ร้อยทองเนี่ยถือว่าคุ้มนะครับไอ้เซตสีฟ้าเป็น สำหรับเริ่มต้นเนี่ยถือถือว่าดีถือว่าดีมากในการใช้ในการเคลียร์ด่านต้นๆนะ ถ้ามีเซตสีฟ้ามันจะเพิ่ม ความแข็งแกร่งของฮีโร่ได้อีก อืม โอ้มาสอนเล่นทำไมเนี่ยผมว่าคนที่เข้ามาหาโค้ดเนี่ยก็คงจะเล่นเป็นอยู่แล้วแหละแค่แค่ต้องการโค้ดนะเออ ยังไงก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยละกันนะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอันนี้เป็นคลิปที่เอาไว้แปะโค้ดเพื่อให้ผมได้เข้ามาเติมเองนี่แหละ เออ เจอกันครับ
ฉันมีดอกไม
ใครชอบก็กดไลค์ด้วยแล้วกัน
้ เก็บไว้
ตัวไหนเก่งๆ
เธอ
เดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายอีกทีนะนาโนนะ
ฉันจะเก็บมันไว้ให้เธอ